สวัสดีค่ะมาพบกับเกล้าตามรอยเองนะคะ วันนี้ก็จะมาทำแพนเค้กค่ะ ส่วนผสมของการทำแพนเค้กก็คือ แป้ง นมและไข่เท่านั้นค่ะ และท็อปปิ้งก็จะมีช็อกโกแลตและไซรัปเมเปิ้ลค่ะ แล้วก็มีอุปกรณ์การทำแพนเค้กด้วยค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนการเตรียมแป้งนะคะ ก็คือวัตถุดิบแรกนั่นก็คือแป้งแพนเค้กค่ะ แป้งแพนเค้กหนึ่งกล่องมีปริมาณ สี่ร้อย กรัมค่ะ แต่วันนี้ก็จะทำเพียงครึ่งเดียวค่ะ นั่นก็คือ สองร้อย กรัมค่ะ วัตถุดิบตัวที่สองนั่นก็คือนมสดรสจืดนะคะ ก็จะใช้เพียงปริมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิกรัมค่ะ วัตถุดิบที่สามนั่นก็คือไข่ไก่นะคะ ก็จะใช้เพียงหนึ่งฟองค่ะ เมื่อเราเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้ว เราก็นำผสมให้เข้ากันค่ะ <laughs> โอ้ย
ไม่เป็นไร อ่า แล้วหนูทำไงต่อคะ
เลอะเลย
ไม่เป็นไร
เลอะเลย
อ่า ไม่เป็นไรค่ะ แล้วหนูก็เทนม อย่าให้หกอีกอะ
<laughs>
อ่า หนูเทในนั้นน่ะ ในชามอะค่ะ เออ เทไปเลย ค่อยๆเท
ที่ให้หมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ถ้าหนูเทไม่หมดแล้วก็
อุ้ย
ค่อยๆเท ค่อยๆเทลูก ค่อยๆเท อ่า
หนูทำไข่หกทำยังไงดีอะคะทุกคน
ไม่เป็นไร อ่า พี่เก้าก็ทำไมคะ
มันมันหกเลอะเลยอะค่ะทุกคน
ไม่เป็นไร ซีเรียสอะไรล่ะ อ่ะ
แวบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มันก็อย่างก้มขนาดนั้น เงยหน้านิดนึง เออ ค่อยๆ ค่อยๆ
เมื่อกี้หนูทำไข่หกนะคะทุกคน ต้องขออภัยด้วยนะคะ
ไข่มันเหลวไหมคะเมื่อกี้ เหลวเป็นก้อน ลักษณะของไข่
มันจะแบบว่าเหนียวเหนียว
อ๋อยังเหนียวอยู่ใช่ไหม
ถ้าแข็งไม่ถึงหมดอายุแล้ว
ใช่ แม่ แม่คิดว่ากลัวกับมันจะหมดอายุ อ่ะ
แล้วก็คนให้เข้าเข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ให้ทุกคนนั้นได้ชีวิตอย่างมีความสุข <laughs>
งง
อย่าลืมกดกุ้งกิ่งกุ้งกิ่งด้วย
แต่จริงๆเนี่ยเวลาเราทานกับข้าวหรือทำขนมเราจะไม่พูดเยอะนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เขากลัวว่าเดี๋ยวเราน้ำลายกระเด็นลงไป
ว้าย
ตอนนี้เราบันเทิงแล้วไงเนี่ย กินขนมใส่น้ำลาย เขาถึงเห็นไหม พวกเชฟอะค่ะ แม้กระทั่งผมเนี่ยเขายังมีหมวกเลย รวบผมเอาไว้เพราะอะไร กลัวผมร่วงลงไป เคยกินไปกินข้าวกินขนมมาแล้วแบบตักมาแล้วแบบมีเส้นผมอยู่ในข้าวอะ โอ้โห ชีวิตเศร้าหมองกันเลยทีเดียว
วิ่ง
แต่อันเนี้ยน้ำลายน้องเก้าเยอะแน่ๆดูๆแล้วเนี่ย พูดไม่หยุดเลยจ้า ไม่ใช่พูดธรรมดานะ หัวเราะอีกต่างหาก
อุ้ยให้ตายสิหนูพูดเขาพูดแล้วน้ำลายกระเด็นหรือเปล่าเนี่ย
เออ นั่นสิ
ถ้าสำหรับหนูไม่กระเด็นแน่นอนค่ะ แต่ว่า
อาจจะเป็นน้ำลายแม่ก็ได้
หนูจะใช้ไฟหกสิบองศาค่ะ ต่อไปเราจะใส่เนยลงในกระทะค่ะ โอ้โหคนหนูควันขึ้นเลยอ่ะ ต่อไปหนูจะใส่แป้งแพนเค้กค่ะ เออ
<laughs> อ่ะหยิบแป้งแพนเค้กเทลงไป
เอออึ๊บอึ๊บ โอ้โหหนูใส่เยอะเกินไปไหมเนี่ย
ตอนนี้เรารออะไรคะ
รอให้สุกประมาณสิบห้านาที
เราก็รอให้แพนเค้กสุกเนาะ แต่ปกติแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้เราใช้กระทะที่มีขนาดเล็กกว่านี้เนาะ อันนี้ก็ขนาดดูจากหน้าจออาจจะใหญ่นะคะ แต่ว่าความจริงไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น
หนูเริ่มหัวใจตึกตึกตักตักแล้วอะ
ทำไมต้องตึกตักอะ
นึกว่าเออหนูกังวลมาก
ยังไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ รออย่างเดียวเลยค่ะ คือตอนนี้นะเราจะมาดูว่าแพนเค้กเนี่ยสุกตอนไหนดูจากอะไรรู้ไหม คือมันจะต้อง อา มันมีฟองอากาศปุดๆนะ
เหมือนกับเราต้องทำปุดๆแล้วแล้วก็ ชุด
เราก็พลิกได้ให้อีกด้านหนึ่งสุก อ่า ตอนนี้พี่ก้าวเอาชามนี้ไปไว้ตรงที่ล้างจานก่อน
วู้ ตรง คำเตือน การทำการทำ ใช้ไฟฟ้าคนเดียวต้องมีผู้ปกครองดูแลอย่างใกล้ชิด
เหรอ โอเค
ถ้าถ้าไม่มีผู้ปกครองดูแลใกล้ชิดก็อาจ
พี่ก้าวหยิบจานสีดำมาด้วยฮะ จานสีดำอะค่ะ
อาจจะเสี่ยง เกิดไม่คาดฝันได้
เหตุการณ์ไม่คาดฝันได้ เพราะว่าน้องก้าวเนี่ยชอบทำให้เหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นบ่อยๆใช่ไหม เช่นแอบเล่นไฟอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อยากอยากเป็นเอมเบอร์
อยากเป็นเอมเบอร์
ที่ว่าแบบมีเพลมีมีไฟแบบ เราพลิกแป้งแพนเค้กด้านที่มันสุกแล้วค่ะไว้อยู่ด้านบนส่วนด้านที่ไม่สุก ก็รอทอดต่อไปค่ะ
ก็รอทอดไว้ด้านล่างเนาะ ตอนนี้เราก็ ด้านบนนี้สีสวยเลยไม่ไหม้ด้วย แต่ว่าด้านล่างต้องรอสักครู่ทีเดียว
ค่ะ มันเหมือนดวงจันทร์
เหมือนไข่เจียว
เอ้ยอันนี้มันอันนี้มันลายมังกรนี่นา
มังกรอะไรเนาะ
ที่อันคือว่าแบบมีหนวดตรงนี้อะค่ะ
ช่างคิด
เราทำแพนเค้กเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะมาทานกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะเราจะเอาช็อกโกแลตไปใส่ลงในแพนเค้กว่ามันจะอร่อยกว่าเมเปิ้ลหรือเปล่า การทำแพนเค้กเป็นการใช้เวลาว่างเพื่อเป็นเป็นประโยชน์ ถ้าเพื่อนๆสนใจลองทำดูได้เลยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องเก้าด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ